สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามา นี่ ผักกาดนะคะ เอามาแยกผักกาด ลงมือเลย แล้วเพื่อนๆคอยดูนะคะ ว่าจะได้กินไหม จะรอดไหมคะ เอาทีหน่อยเนาะ ไม่ค่อยจะมีที่ ในสวนน้อยร้อยความสุข เวนี้รากเดียวเลย รอดไหมน้อ มันงอกแล้วค่ะ แต่ว่ามัน อุ้ย อันนี้ขาดเลย รากขาด รากขาด โอกาสรอดก็ไม่มีแล้ว แล้วมาคอยชมกันนะคะว่า กี่วันถึงจะงาม หรือว่าจะตายหมด มาคอยชมผลงานกัน ก็ยังไม่เคยทำสักทีนะ เห็นแต่ทางบ้านเราก็ทำกันเนาะ เพราะว่าต้นมันจะได้ใหญ่ นี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนผักกาดไอ้นั่น ผักกาดบ้านเราผักกาดเหมือนกับผักกาดมือกบ มันไม่ใช่กวางตุ้งเนาะ แต่คนให้เม็ดมาเขาบอกว่ากวางตุ้ง กวางตุ้ง มาช่วยกันทำสวนน้อยร้อยความสุขของเรานะคะ มาแต้มผักกันค่ะ แต้มผัก แต้มผัก อันนี้ต้นเล็กเอามันสองต้นเลย เสียดายมันเนาะ เสียดาย เสียดาย โอ้ย ไม่มีที่แล้วนี่ เอาทำไงล่ะตรงนี้ เอามันหย่อนตรงนี้ตรง อยู่เมืองนอกกับพี่น้องเอ้ย โอ้ เสร็จแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก่อน มันมีอยู่หลายอยู่ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน ต้องหากระถางมาก่อน มันจะเร็วอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่ากี่วันอัปเดตดี วันนี้วันที่ 29 เนาะ 29 เมษายน นับไปเลยกี่วัน เราก็แยกผัก เสร็จแล้วค่ะได้2กระถาง2กระบะเนาะ กระบะนี้ อันนี้คือ เราหว่านเม็ดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าหนาว ต้นมันเลยใหญ่ อันนี้เพิ่งหว่านเพิ่งเพาะ เนี่ย คือดูจะรอดไหมนะคะนี่2กระถางนี่ อันนี้ก็คือทิวลิปที่เราแยกมาวันนั้นอัปเดตนะคะต้นนี้ท่าทางจะตาย นี่ อัปเดตสตรอเบอรี่กำลังออกดอกนะคะนี่เพื่อนๆกำลังออกดอกเลยนี่สตรอเบอรี่ นี่ที่เราบอกว่าที่พื้นเรามีดอกอันนี้ดูสิแค่ดอกเดียว ดอกทิวลิป แต่ในกระถางนี่มีหลายดอกหลายอันนี่อันนี้ เห็นดอกมันไหมคะเพื่อนๆนี่ ดอกทิวลิป นี่ โอ้ยเบียดเสียดยัดเยียดกันเลยนี่ทิวลิป หลายต้น แล้วนี่ต้น ลืมชื่อ ดอกลิลลี่นี่ กำลัง ที่เมื่อปีกายนี่เนาะงอกแล้วนี่ อันนี้ก็ทิวลิป ทิวลิปแล้วอีต้นไอ้นี้สีขาว ด่างๆนี่ก็มีดอกเหมือนกันนะคะ นี่ทิวลิป นี่ดอกกุหลาบ กำลังแตกเลย นี่ต้น กุ้ยช่ายเนาะ กุ้ยช่ายใช่กุ้ยช่ายที่เรามากินกับผัดไทยเนี่ยกำลังงามเลยใบงามงาม เดี๋ยวจะต้องตัดไปผัด นะคะนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ